สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ อาจารย์ก็ยินดีกับชาวราศีพิจิกทุกท่านครับ สุดท้ายแล้วท่านก็ฝ่าฟันมาถึงเส้นชัย เดือนเมษายนเป็นเดือนที่ค่อนข้างดี การรอคอยมานานครับ เดือนนี้ดาวจรบ่งบอกว่าชะตาชีวิตของท่านดีขึ้น เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น ความโชคดีของคนราศีพิจิกเกิดจากการย้ายของดาวพฤหัสบดีครับ ที่จะย้ายกันอยู่ในช่วงวันที่ แปด เมษายน มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ทับอยู่ในภพปุตตะ รวมไปถึงการย้ายออกของดาวพระราหูที่ไม่เล็งลัคนาของท่าน ทำให้ตัวท่านเกิดความโชคดี ไม่มีอะไรมาติดติดขัดขัดอีกครับ ดาวจรเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนครับ ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพพันธุ มีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู วันที่ สี่ เมษายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพอริ มีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู วันที่ เจ็ด เมษายน ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพพันธุ มีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุลมครับ ในวันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอาทิตย์จะมีตำแหน่งเป็นมหาอุดตกอยู่ในภพอริครับ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ และสุดท้ายครับ ในวันที่ สามสิบ เมษายน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ และมีตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่วนดาวพระราหูครับ ได้ย้ายตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม ย้ายเข้ามาสู่ภพอริ ได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุ ในตำแหน่งนี้สำหรับชาวราศีพิจิกแล้ว เรียกได้ว่าเกิดโชคสำหรับคนราศีพิจิกนะครับ เมื่อราหูมาทับอยู่ในภพอริ ลบกับลบจะกลายเป็นบวกสำหรับท่าน การงานในเดือนนี้ครับ คนราศีพิจิกจะต้องขยัน ต่อให้ท่านจะไม่ขยัน ดาวก็จะบังคับให้ท่านต้องทำครับ งานในเดือนนี้จะมีเข้ามาหา จะมีงานมาจ้างท่าน คนที่ว่างงานครับ จะมีงานทำ กลางเดือนไปแล้วครับ ดาวอาทิตย์ของท่านจะมีตำแหน่งเป็นมหาอุด เรียกได้ว่าการงานจะโดดเด่นและค่อนข้างมั่นคง ผลลัพธ์จะค่อนข้างดีครับ เพราะดาวพฤหัสบดี ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี การลงทุนเกี่ยวกับงานจะค่อนข้างดี ปัญหาก็มีครับ เพราะดาวอาทิตย์ของท่านตกอยู่ในภพอริ มักจะมีปัญหามาจากเพื่อนร่วมงานและการตัดสินใจนะครับ ควรวางแผนให้ดีด้วย ในเดือนนี้การงานค่อนข้างดี การเงินของท่านดีแน่นอนครับ ภาวะการเงินในเดือนนี้ดีขึ้นจากเดิมมาก แต่รายจ่ายก็ยังมากอยู่ครับ แต่อย่างไร ความกังวลที่เกี่ยวกับด้านการเงินในเดือนนี้ ของคนราศีพิจิกจะลดลงนะครับ เรียกได้ว่ามีเงินเข้ามาหาท่านตลอดทั้งเดือน มาถึงด้านความรักครับ จากเดือนมีนาคมที่ทะเลาะกันบ่อยครั้ง ความรักไม่โดดเด่น เพราะดาวพระศุกร์ของท่านชนกับดาวเสาร์ พอเข้าเดือนเมษายน ดาวพระศุกร์ของท่านเริ่มเดินดีครับ ทำให้คนโสดในเดือนนี้ ความสัมพันธ์กับคนรักใหม่ที่จะเข้ามา เป็นไปด้วยดีครับ ความรักของท่านเริ่มที่จะประสบความสำเร็จ และมีทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับคนมีคู่ครับ ช่วงนี้จะเริ่มเข้าใจกัน ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากคนรัก ความรักกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิม สุขภาพดีขึ้นครับ แต่อย่างไรคนราศีพิจิกจะต้องพักผ่อนและดูแลตัวเองนะ เพราะช่วงนี้งานค่อนข้างหนัก รวมไปถึงนอนค่อนข้างดึกครับ น้ำหนักขึ้นด้วย สุขภาพร่างกายจึงต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะสำหรับบางท่านที่มีโรคประจำตัว จะเจ็บป่วยได้นะครับ เดือนนี้มีโชคลาภแน่นอนครับ คนราศีพิจิกจะมีโชคมาจากบุตรและบริวารของท่าน หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลขห้าสิบสามและหมายเลขห้าสิบแปดครับ เดือนนี้เรียกว่าดีขึ้นแน่นอนครับ ราหูไม่เล็งท่านแล้ว รวมไปถึงการเงินและการงานจะดีขึ้น ด้วยอำนาจของดาวพฤหัสบดีที่มีตำแหน่งค่อนข้างดีครับ ความรักของท่านจะกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิม เดือนนี้มีโชคลาภด้วยนะครับ มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุดท้ายนี้อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีพิจิกทุกท่าน ในเดือนเมษายนนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ